สำนักงานตรวจการแผ่นดินร่วมกับสำนักประชาสัมพันธ์ที่แปดกรมประชาสัมพันธ์จัดกิจกรรมความร่วมมือผ่านระบบ Zoom Cloud Meeting ณ ห้องประชุม เก้าศูนย์หนึ่ง สำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดินเพื่อสร้างเครือข่ายประชาสัมพันธ์ระดับจังหวัด เมื่อวันที่ สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที นายสมศักดิ์สุวรรณสุจริต ประธานผู้ตรวจการแผ่นดินเป็นประธานเปิดงานและบรรยายพิเศษในหัวข้อบทบาทหน้าที่และอำนาจของผู้ตรวจการแผ่นดินในการแก้ไขความเดือดร้อนและความไม่เป็นธรรมให้แก่ประชาชน นางพนิดาจันทวัฒน์ผู้อำนวยการสำนักงานประชาสัมพันธ์ที่แปดกล่าวต้อนรับผู้เข้าร่วมกว่า สองร้อยสี่สิบ คน ซึ่งประกอบด้วยเจ้าหน้าที่ประชาสัมพันธ์จังหวัดเครือข่ายสื่อมวลชนและเครือข่ายประชาสัมพันธ์จาก สิบสอง จังหวัดในความรับผิดชอบ การอบรมครั้งนี้มีเป้าหมายเพื่อเสริมสร้างความรู้และความเข้าใจในบทบาทหน้าที่ของผู้ตรวจการแผ่นดินพร้อมทั้งฝึกอบรมช่องทางการร้องเรียนเพื่อช่วยเหลือประชาชนจากความไม่เป็นธรรมในการปฏิบัติหน้าที่ของหน่วยงานรัฐ โดยได้รับเกียรติจากวิทยากรหลายภาคส่วนอาทิกรมประชาสัมพันธ์และเครือข่ายประชาสัมพันธ์จังหวัดที่ร่วมบรรยายและรายงานผลการดำเนินงานของเครือข่ายประชาสัมพันธ์อย่างต่อเนื่อง ด้านสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดลพบุรียังได้จัดการอบรมเชื่อมโยงเครือข่ายสื่อมวลชนและประชาสัมพันธ์ในพื้นที่ภายในห้องประชุมศูนย์บริการคนพิการจังหวัดลพบุรีเพื่อส่งเสริมการทำงานร่วมกันอย่างมีประสิทธิภาพ ภาพข่าวสุรเดชแก้วไพรบรรณาธิการข่าวลพบุรีทีวี สี่จุดศูนย์ ติ๋มบัวทองข่าวโซเชียล แตงล้านพิธีกรภาคสนาม ทิวากรสงวนพวกที่ปรึกษาณเดชน์ลพบุรีทีวี สี่จุดศูนย์ รายงาน
ลพบุรีทีวี ทีวีข่าวสาร สาระและอาชีพ เราชมลพบุรีทีวีได้ทั่วโลกทาง Facebook Fanpage โดยพิมพ์ลพบุรีทีวี ชมย้อนหลังได้ทุกเวลา ใครๆก็ดูลพบุรีทีวีกันทั้งนั้นล่ะ
ใครใครก็ดูลพบุรีทีวีกันนั่นแหละเฮ้